น้ำออกครึ่งสาเลย
กู้ภัยเราเห็นพวกพี่ๆสตาฟเขาไปช่วยคนแล้วทีนี้ก็อยากลองมั่งแล้วที่
อืม
มาแบบเขาชวนแล้วก็ยังไม่อยากแล้วทีนี้แบบคนมันไม่ค่อยพอตอนนั้นก็เลย เอาก็เอาวะช่วยกันแล้วทีนี้ตั้งแต่ตอนนั้นมาก็เลยติดใจก็เลยมาอยู่เขาชวนไปไหนไปตลอดเลยค่ะ
อืม แล้วยังไงถึงมาอยู่ทีมประดาน้ำครับตอนนี้
ก็ใจมันชอบไปแล้วค่ะ
ชอบไปแล้วเนาะแล้วอุปสรรคอะไรเราคิดยังไง
ใช่ อุปสรรคหมายถึงยังไงอะคะ
อ่าคืออุปสรรคหมายความว่าอันตรายหรืออะไรเงี้ยหรือไปเจอน้ำเชี่ยวน้ำแรงหรือน้ำขุ่นอะไรเงี้ย
มันก็กลัวมั่งค่ะมีมั่งแต่ว่ามันก็มีพี่สตาฟเขาคอยช่วยเราก็เหมือนโอเคระดับหนึ่งอะค่ะว่าเราสามารถที่
อืม อืม
ดำเข้าไปกับพวกพี่ๆได้อะจ้ะ ถ้าเราไม่แบบไม่ตกใจหรือประมาทเราต้องมีสติในการดำอยู่ตลอดนะคะ
อืม อืม โอเค
มีกิ่งไม้ สมมติเป็นกอไผ่แต่มันล้มไปในน้ำ ล้มไปในน้ำประมาณ 5-6 ต้นเนี่ยถ้าเรามุดใต้ล่างไปเนี่ยปุ๊บ แล้วเราขึ้นมาปุ๊บมันติดอะขนาดเขาเรียกว่าเพิก คือเราติดเพิก นั่นแหละเขาเรียกว่าเพิกก็แสดงว่าเราจะไปทางตัน ก็ให้ถอยหลังออกมาโดยที่ว่าจับข้างบนเนี่ยออกมาเรื่อยๆเดี๋ยวมันมีช่องของมันเองนั่นแหละคือวิธีแก้อย่าไปตกใจถ้าเราติดเพิกตรงนั้นทั้งทีมเราต้องออกมาแบบนั้น
ห้ามลนห้ามลน
ห้ามลนสติ แล้วก็ส่วนค่าตะค่าอะไรเนี่ยเขาออกกันเองหมด ค่ากับข้าวเขาอาหาร เราก็จะปล่อยแต่เราส่วนมากไม่ปล่อย ผมอะฝ่าเขาจะไว้ใจ6 นาทีอะ ก็ว่าพื้นที่บ่อ เพราะทีมแรกที่ลงไปแล้วขึ้นมาจะรู้เลยว่าพื้นบ่อเป็นแบบไหนเราต้องจำลักษณะพื้นบ่อให้ได้ว่าเป็นเลน เป็นพื้นแข็ง หรือเป็นแนวสันหิน หรือมีก้อนหินสิ่งเกศฝามีไม้อันนั้นทีมแรกขึ้นมาจะบอกได้ถูกทีมที่สองถูกว่า มันเป็นลักษณะนี้นะแล้วก็คนที่อยู่ข้างบนอย่างนาวินะต๋องใครที่อยู่ข้างบนหรือผมอยู่ข้างบนเนี่ยก็จะประเมินว่าเป็นจะต้องใช้วิธีค้นหาแบบไหน แบบครึ่งวงกลมแบบหมุนวงกลมคือทิ้งทุ่นไว้ตรงกลางหรือใครนั่งตรงกลางแล้วหมุนเป็นวงกลมหรือครึ่งวงกลมหรือหน้ากระดาน มันก็ต้องมีวิธีการค้นหาอีกอย่างอีกหลายอีกอย่างไปเพื่อดูแต่สภาพบ่อเพราะทีมแรกจะสำคัญที่สุดว่า บ่อเป็นยังไงถ้าลงไปปุ๊บบอกโหเลนครึ่งหน้าแข้งเลยเอาแล้วมีเลนอีกคนบอกว่า เฮ้ยผมไม่มีเลนนะแสดงว่าลักษณะพื้นที่ในดินเนี่ยในสระนั้นอ่ะเป็นสองลักษณะและกึ่งเลนกึ่งแข็ง ลงก้าวขาไปข้างหน้า ไปก้าวขาไปข้างหน้าหนึ่งอีกมือหนึ่งปล่อย ก้าวขาไปข้างหน้าทิ้งตรงๆเลย อย่ากระโดด
ก็คือทีมแรกที่ลงเนี่ยก็ถือเป็นชุด survey หนึ่งเราต้องรู้ความลึกของน้ำแล้วว่าคือเพื่อนที่อยู่ข้างบนเนี่ยเราลงไปปุ๊บเราขึ้นมาเราต้องแจ้งความลึกของน้ำแล้วว่าบ่อนี้ลึกเท่าไหร่
ใช่ครับ
ข้างล่างภูมิประเทศมันเป็นยังไง อุปสรรคคืออะไรคือเรามีที่วัดความลึกอยู่แล้วนี่
เรามี regulate อยู่แล้วที่วัดความลึกอยู่แล้วเราดูได้
มันกี่เมตรกี่เมตรน่ะ
อ่า
เว้นแต่ว่าบางอันมันพัง
ใช่
แต่เราก็ต้องดูอันที่ใช้ได้ว่าเราลงไปปุ๊บเนี่ยน้ำกี่เมตรขึ้นมาปุ๊บเราต้องแจ้งเพื่อนว่าน้ำลึกขนาดนี้นะแจ้งหัวหน้าทีมว่าน้ำลึกขนาดนี้เขาจะได้ประเมินได้ว่าต้องใช้การค้นหาแบบไหนและขณะก้นบ่อเป็นยังไงที่พูดถึง
ใช่ นั่นแหละ ก็คือแบบนี้ที่ เรียงหน้ากระดานไม่ใช่เรียงหน้า ลงไปหมอบจับมือกันไว้นะ เฮ้ย ระวังถังหน่อย ไหวเปล่า
ไอ้แล้วจบมาอยู่ริมเลยดีกว่า
ไปอยู่ริมนู่น
อยู่ริมนี่อยู่ริมนี่
ไปนู่นบอกให้ออกไปนู่นเขาไปกันหมดแล้ว ผลักออกไป ไปลงหมอบหันหน้าไปทางนู้นถ้าใครบอกให้มันจับมือด้วยนะ ให้มันดำสักพักแล้วให้เปลี่ยนมือขึ้นมา
มันชอบ
ปล่อยลอยน้ำเลยผม
ใช่หนู
เอาลมเข้าเสื้อ ติดต่อคนที่ เลยว่า เราต้องถามให้ละเอียดก่อนที่จะชัวร์
นี่คืออะไรครับตอนนี้ครับ
เป็นโครงการที่สอนน้องของ หน่วยกู้ภัยสว่างในยูจันทบุรีครับเป็นการ เพิ่มศักยภาพของ นักประดาน้ำของทีมกู้ภัยค้นหาอย่างที่มีฝึกอยู่ข้างหลังคือเป็นการค้นหาผู้สูญหายภายในน้ำก็เราจะเน้นเรื่องการทำงานจริงครับ ปฏิบัติและฝึกทบทวน ไม่ใช่เรียกว่าการสอนนะเป็นการฝึก ให้ความรู้ดีกว่าครับ ซึ่งแต่ละคนที่เอาไปใช้ก็เป็นทีมงานที่จะต้องใช้งานได้จริง นะครับ safety ทุกคนครับ
โอเคครับ มาฝึกเพื่ออะไรครับเนี่ย
ก็จริงๆแล้วการฝึกครั้งนี้ก็คือหนึ่ง เพิ่มบุคลากรในการ ทำทีมประดาน้ำขึ้นมาให้มีบุคลากรเยอะขึ้นแล้วก็ ให้ความรู้ถ่ายทอด การค้นหา ให้กับน้องๆรุ่นใหม่นะฮะซึ่งจะเป็นนักประดาน้ำรุ่นต่อไป ซึ่งภารกิจหลักของเรา มันต้องใช้ประสบการณ์ในการ ค้นหาผู้เสียชีวิตผู้สูญหายในน้ำ คือต้องเอาประสบการณ์ของรุ่นพี่มาเล่าให้รุ่นน้องฟัง ให้รุ่นน้องเนี่ย เกิด ได้ประสบการณ์ในการ ค้นหาจากรุ่นพี่เนี่ยให้ได้มากที่สุด เพราะว่าการที่ลงไปค้นหาใต้น้ำเนี่ยโอกาสความเสี่ยงถ้าประสบการณ์ ในการค้นหาไม่เพียงพออาจจะเกิดอันตรายได้เพราะฉะนั้นครั้งนี้ก็คือเอา ความรู้จากพี่มาถ่ายทอดสู่น้อง ซึ่งต่อไปจะเป็น ทีมที่ จะมาทำงานร่วมกันของทีมประดาน้ำสว่างกตัญญูครับ อย่างนี้ลงไม่ได้หรอกอย่างเนี้ยไปลงดำศพไม่ได้เลย
ตายเลยเนี่ย ก็หาย
หูตาเหลือกเลย
ไม่น่าเชื่อนะ โทรศัพท์มันกันน้ำ